นี่นะคะเป็นร้านขนมปังนางฟ้าของน้องเรนเดียเองค่ะ
สวัสดีอะ
ตอนนี้นะคะ คุณแม่ก็กำลังทำกาแฟนมสดนะคะ เดี๋ยวไปถามคุณแม่กันนะคะ ว่าทำเย็นหรือว่าทำร้อนนะคะ คุณแม่คะ วันนี้คุณแม่ทำกาแฟนมสด เย็นหรือว่าร้อนคะ
ทั้งร้อนทั้งเย็นค่ะ
ทั้งร้อนทั้งเย็นเลยนะคะ
เพราะอร่อยหมดทุกอย่างเลย
เพราะอร่อยหมดทุกอย่าง อันนี้ก็จะเป็นขนมปังของน้องเรนเดียร์เองนะคะ อันนี้เป็นไส้พริกเผา ใบเตย ข้าวโพด แล้วก็ชาไทยนะคะ แล้วก็มีเผือก แล้วก็มีแยมส้ม แยมสับปะรด แล้วก็มีนมเนยนะคะ อร่อยทุกเมนูค่ะ คุณแม่เราเป็นคนทำเองนะคะ ถ้าเป็นเมนูน้ำนมสดนะคะ เย็น ยี่สิบห้า บาท ร้อน ยี่สิบ บาทค่ะ แล้วก็มีเป็นเมนูกาแฟนมสด โอวัลตินนมสด ไมโลนมสด ชาเขียวนมสด ชาไทยนมสดนะคะ น้ำแดงโซดาก็มีนะคะ แต่ว่ามีเป็นบางวันนะคะ น้องเรนเดียร์ของแก้วนะคะ แดงโซดามีทุกวันเลยนะคะเมื่อกี้คุณแม่บอก มีครบหมดทุกอย่างเลยนะคะ จะเอาจะเอาหวานไม่หวานข้นเข้มข้นไม่ข้นนะคะ บอกคุณแม่ได้เลยค่ะ ร้านเราสะอาดปลอดภัยอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยทุกอย่างเลย
ใช่อร่อยทุกอย่างเลย
อร่อยทุกเมนู
ใช่แล้ว
รับรองคุณภาพมาตรฐาน
ขนมปังชิ้นละสิบบาทนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยนะคะหญิงมีครรภ์ฟรีหนึ่งถึงสองชิ้นค่ะ ผู้มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปก็ฟรีหนึ่งถึงสองชิ้นนะคะ ผู้พิการกินฟรีไม่อั้นเลยค่ะ
แจกทุกวันด้วย
ใช่ค่ะแจกทุกวันไม่มีวันไหนที่ไม่แจก
สามขวดค่ะ
แจกทุกวันเลย
ขนมปังชิ้นละสิบบาทนะคะ
เอา
น้ำนมสดก็เย็น ยี่สิบห้า บาท ร้อน ยี่สิบบาทค่ะ
เอายาคูกินก่อนลูก
อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันด้วยนะคะ
ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบเอ็ดบาท
อ่า ยี่สิบเอ็ดบาทลูกจ่ายจ่ายตังค์ก่อน
สามแก้ว
เมื่อกี้น้องเรนเดียร์ก็เสิร์ฟกาแฟเย็นสามแก้วนะคะ ขนมปังนางฟ้าน้องเรนเดียร์ตั้งขายอยู่ที่ตลาดปฐมมงคลนะคะ รับงานนอกสถานที่ด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าใครหาร้านไม่เจอนะคะ หรือว่าอยากรับงานนอกสถานที่นะคะ ก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ศูนย์หกสามหกสองสามแปดห้าห้าเก้าค่ะ แล้วก็ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ห้าสองหกเจ็ดค่ะ น้องเรนเดียร์นะคะ ก็ต้องขออนุญาตเดินไปโรงเรียนก่อนนะคะ เพราะว่าโรงเรียนกับตลาดปฐมมงคลก็ใกล้ๆกันนะคะ ก็เดินไปกับคุณพ่อนะคะ คุณแม่ก็จะขายอยู่คนเดียวนะคะ อย่าลืมมาแวะอุดหนุนกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวตอนเย็นก็เจอกัน
ใช่ค่ะ ตอนเย็นเจอกันที่หน้าโรงเรียน
เดินไปสิบห้านาที
เดินไปสิบห้านาทีนะคะถึงตอนนี้ต้องขออนุญาตไปโรงเรียนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ